นะคะแล้วก็ ให้พี่เป๊ปซี่อาบน้ำเสริมหล่อก่อนนะคะ จะไปเจอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
สาวๆในระหว่างทางนะคะ เราต้องมาเพิ่มความหล่อนิดนึงนะคะ โอ้พี่หนุ่ม
น่าไม่ไกล
มองไปอย่างนี้เห็นแต่งาเลยนะคะขาวจั๊วะเลยนะคะ
ปั่นคนไม่ไกล ครับยาเจ็บอยู่
เสริมหล่อ
อ้าว
อาบน้ำให้พี่หนุ่มด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
โอ้วันนี้เราจะไปเจอสาวๆนะคะ
อ้าว
เราจะไปประชันความหล่อกันด้วย อะไรคะ
อ้าว
วันนี้คุณแม่จะขี่พี่หนุ่มเหรอคะ โอ้
อ้าว องุ่นมาทางนี้จะไปถูต้นไม้หน่อย ลุกขึ้น ไปมวย
นี่นะคะ ต่อไปก็ไปถูต้นไม้นะคะ นี่ก็คือ ต้นไม้ของพี่เป๊ปซี่นะคะ ซึ่งข้างบนก็ใบไม้หายหมดแล้วนะคะ คุณแม่คะ แล้วพี่หนุ่มจะกลับบ้านวันไหนคะ พี่หนุ่มกลับบ้านวันไหนคะ
น่าจะอยู่ตรง หลายวันอยู่ถามนักขันดู
ก็
ถามชาวบ้าน
นาขานจะให้พี่หนุ่มอยู่ด้วยกี่วันคะ
ก็เสร็จงานขึ้น เสร็จงานอะไรนะ เสร็จงานลงก๋วยเตี๋ยวเขาแหละ
ก็อยู่อีกนานนะคะ ก็ มีกิจกรรมเรื่อยๆค่ะให้พี่หนุ่มได้เล่นกับพี่เป๊ปซี่นะคะ ตั้งแต่มาอยู่นี่นะคะ ก็รู้สึกว่าเขาจะใจเย็นขึ้นเยอะเลยนะคะ เจอเพื่อนๆนะคะ เจอคนรู้ใจนะคะ เจอสาวๆด้วยนะคะ มีอะไรบาดขาพี่เป๊ปซี่นะคะ
ท่อนซุงก็ไม่ดีนะนี่พ่อ
ตรงไหนคะ
อ้าว
ก็ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวหาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ระบบ
วันนี้ก็มาชุดเต็มยศนะคะเป็นชุดอสมค่ะเพิ่งประชุมเสร็จนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
เนี่ยน้อง
อันนี้คือเหล็กดูดเหล็กดูด
ไหนอ่าตามตามอ่าเหล็กดูดของน้องนานานะคะ ตามตาม เอฟ ซี ค่ะ
ดูหาเหล็กเหรอคะ
ครับเพื่อมีเหล็ก ก้อนใหญ่ไปไหมนี่
ไม่ใหญ่
ยิ่งเยอะแรงมันยิ่งเยอะค่ะ
ไม่น่าจะมีอะไร
อืม ขนยางสวยเลย
นี่นะคะ
สวยมาก
สวยมากเลยนะคะ นาขันดูแลดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่น่าจะมี
น้องเป๊ปซี่ของเราก็นิ่งมากเลยนะคะ แถวข้างบนนะพ่อ
อือฮึ ประกาศ
ไม่มี
ก็ไม่เห็นนะคะ
แต่เขาเดินปกติหรือยังคะนาคัน
ก็เดินเดินเดินได้อยู่ เดินได้เกือบปกติ
วัน วันนี้จะเดินไปไหนคะ
เนี่ยเท้าเขาก็สวยนะคะเนี่ย
ว่าจะเดินเข้าหมู่บ้านลองดู
เดินเข้าหมู่บ้านเหรอคะ
ครับ
เดินไปวังทะลุไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ไกลไปครับ
ก็ใจดีอยู่นะคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่พี่หนุ่มมาอยู่กับพี่เป๊ปซี่นี่ก็คือ ได้ร้องกินเหมือนพี่เป๊ปซี่แล้วเนาะทีนี้เนาะ
ใช่ครับ
<laughs> เวลาคุณแม
ร้องขอ
่ คุณแม่ของพี่เป๊ปซี่นะคะ เข้าไปก็จะร้องขอนะคะ
ไม่เห็นเลยครับ
ไม่เห็นนะคะ แสดงว่าอาจจะเป็นเคล็ดหรือเปล่า
เพราะเห็นเพื่อนร้อง ไม่เห็นหรอก
หรือว่าก้อนใหญ่ไป
ไม่กี่ก้อนใหญ่อะดีนะคุณ
ถ้าก้อนใหญ่มันไม่ดูดไง
อ่ะงั้นก็ออกมาเอาวันหนึ่ง
เฮ้าดิ
หนุ่มหล่อของเรานิ่งมากนะคะ
เอ๊ะ นั่ง
ขาเขาหนักไหมคะ
โอ้ลองยกดูดิองุ่น
หนักครับ
<laughs> เท่ากับตัวหนูมั่ง
ไม่เจอเลยครับ
ไม่มีหรอกถ้ามีมองเห็นแล้วแหละ
ครับถ้ามีก็เหล็กดูดนี่น่าจะ
ติดอยู่เนาะ
น่าจะติด
สวัสดีค่ะพบกับคุณแม่นะคะในช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมค่ะ วันนี้เราพาพี่หนุ่ม มาเดินเล่นในหมู่บ้านนะคะยามเย็นค่ะ ก็ อาการโดยรวมของพี่หนุ่มก็เดินปกติมากค่ะไม่โยกหัวแรงนะคะ โดยมีปูเกตนะคะเป็นคนขี่คอแล้วก็ น้ององุ่นค่ะสองคนค่ะ นักขันก็ขี่พี่เป๊ปซี่ตามหลังค่ะ <laughs> เราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าพี่หนุ่มจะเดินไปไหนต่อ วันนี้ก็มีตลาดในหมู่บ้านก็มีตลาดนัดนะคะรถก็จะเยอะเป็นพิเศษค่ะ แต่ว่าเจ้าหนุ่มขนตางอนของเราก็เดินสบายๆค่ะโดยมี พ่อรุนนะคะ คอยดูแลความเรียบร้อยให้ค่ะ ก็ขอขอบคุณปู่เกตคุณพ่อรุนแล้วก็น้าขันนะคะที่ ช่วยพาพาพี่หนุ่มออกเดินรอบหมู่บ้านนะคะ เป็นไงบ้างงน
ตื่นเต้นค่ะ แต่ตอนนี้ก็ตอนแรกก็เกรงๆค่ะ ตอนนี้ก็ไม่เกรงแล้ว
ไม่เก่งแล้ว ตอนแรกน้ององุ่นก็ขอขี่คอพี่หนุ่มคนเดียวค่ะแต่ว่า ปู่รุนบอกว่าไม่ให้ขี่คนเดียวค่ะให้ขี่กับปู่เกต ปู่รุนบอกว่าให้หลาให้หลานสาวลงนะคะแต่ว่า
ขึ้นแล้วนะ
องุ่นไม่ยอมลงค่ะ
มา
จะขี่ไปต่อจนถึงบ้านพี่เป๊ปซี่นะคะ พี่เป๊ปซี่ก็ หายเจ็บขาแล้วค่ะ ยังอีกนิดนึงค่ะ จะหายสนิท นี่ก็เปลี่ยนให้น้องน่ารักนะคะเป็นคนขึ้นค่ะพี่เป๊ปซี่ค่ะ น้าขันก็จะเดินตาม ข้างล่างค่ะ นานะน่ารัก เออ นี่มีแต่ควานสาวเลยนะคะวันนี้ น้ององุ่นก็ขึ้น ก็ขี่ช้าง น้องน่ารักก็ขี่ช้างค่ะ โดยมีคุณพ่อนะคะ รักษาความปลอดภัยไว้อยู่ข้างล่าง <laughs> ก็เดินมาถึงหน้าศูนย์คดแล้วนะคะ ก็จะแวะเข้าบ้านค่ะ โดยมีควานหญิงของเรานะคะขี่ทั้งสองเชือกค่ะ มีน้ององุ่นค่ะ แล้วก็น้องนานะน่ารักค่ะ ฮะ ก็เดินมาถึงบ้านพี่เป๊ปซี่แล้วค่ะ
เชือกไว้ว่าจับเชือก
มาดูน้ององุ่นลงนะคะ ว่าจะลงยังไง
ฝั่งไหนก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ ไปลงดีๆ เออ เออ ไหวยัง
ไหว้ก่อน เออ
ข้างล่างเหมือนกันนะ
เป็น
นี่นะคะ
เป็นไงบ้าง ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นค่ะ ตอนขึ้นแรกๆตื่นเต้นค่ะ ตอนแรกก็จะเกรงๆค่ะ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นนานแล้วพี่หนุ่มก็สูงขึ้นด้วยค่ะก็เลย
หนูอยาก หนูอยากขี่คอใช่ไหม แต่ว่าคุณปู่ไม่ให้ขี่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณปู่ก็บอกว่าให้ลงเร็วๆ
คุณปู่ตอนแรกคุณปู่บอกว่าให้ขึ้นก็ได้ แต่ขึ้นแป๊บเดียวเขาบอกอย่างนี้
อืม
ขึ้นไปถ่ายรูปเฉยๆแล้วก็ให้ลงนะคะ ปรากฏว่าขึ้นไปแล้วก็ไม่อยากลงนะคะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หนึ่ง
จนมาถึงนี่นะคะแล้ว
เอาพี่เป๊ปซี่สวัสดีครับ
ก็ ระหว่างทางที่มานะคะ ก็เมื่อยตูดมากเลยนะคะ
<laughs> เมื่อยก้น <laughs>
ค่ะ เพราะว่า
ถ้าเป็นแบบนี้พี่หนุ่มของเราน่าจะออกงานได้สบายๆเนาะ
ใช่ค่ะ ก็นิสัยดีขึ้นเยอะ
ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ สนใจอยากให้พี่หนุ่มกับพี่เป๊ปซี่นะคะ ไปแห่งานมงคลต่างๆก็ติดต่อได้นะคะ เพราะว่าพี่หนุ่มของเราออกเดินได้แล้วค่ะ
ค่ะ
สามารถรับงานได้แล้วค่ะ ถ้าไปคู่กับพี่เป๊ปซี่ปู่ทองใบ
ค่ะ ก็จะไปคู่กันเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีคอนเทนต์ให้ชมเรื่อยๆนะคะ ก็ให้ติดตามคอนเทนต์ต่อไปค่ะ
ค่ะ
คอนเทนต์ต่อไปก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะคุยกับคุณปู่รุนนะคะ ต้องอ้อนคุณปู่รุนก่อนนะคะ ก็
ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะฝากให้กำลังใจด้วยนะคะ
ส่วน ส่วนจะเป็นคอนเทนต์อะไรนั้นก็ต้องให้ เอฟ ซี นะคะ ติดตามเองนะคะ
ค่ะ
ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่และน้องๆนะคะ
ก็
ได้ทำคลิปนะคะ เพื่อ เอ่อ ก้าวต่อไปสู้ต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เอาพี่หนุ่มออกเดินก่อนค่ะ ก็ยังไม่เอาพี่โก้นะคะ ก็เรื่อยๆนะคะ สักพักนะคะ ถ้าเกิดว่าเอาพี่หนุ่มออกเดินเสร็จนะคะ แล้วก็ให้พี่หนุ่มขึ้นไปอยู่บ้านหลังเก่าเสร็จแล้วนะคะ ก็คงต้องรายต่อไปก็คงต้องเป็นพี่โก้นะคะ ที่เอาออกเดินนะคะ
ก็หลังจากลงขึ้นลงก๋วยเตี๋ยวพี่เสือเนาะ
ค่ะ แต่มี เอฟ ซี นะคะไม่อยากให้พี่หนุ่มไปนะคะหนูก็อยากให้พี่หนุ่มอยู่นี่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ คุณแม่เอง
แต่กลัวว่าเป็นการรบกวน
เกรงใจนะขันค่ะ
นักขันนะคะ ก็เลยมาไว้แค่ชั่วคราวนะคะก็จะขึ้นลงขึ้นลงมาหากันนะคะ
โอ้ ร้องขอหญ้าเลยพี่เป๊ปซี่มาถึงบ้านร้องขอหญ้าเลย
เอาย่าไหมคะพี่เป๊ปซี่ ทำไมครับ
ร้องขอหญ้าใหญ่เลย
ตอนนี้พี่หนุ่มเราก็พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะคะแล้วก็เห็นพี่เป๊ปซี่
<laughs>
นายยังขอลองขอย่าแล้วเขาก็ให้ย่างั้นเราลองขอดูดีกว่า
เราลองขอบ้างดีกว่า
เขาก็ ลองขอนะคะก็มีคนให้ได้ผลนะคะ
ก็ได้ผลค่ะใช่
แล้วก็ใช้กับทุกคนแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
แม้แต่คุณแม่เดินมาก็ยังร้องขอนะคะ คุณแม่ก็มีกล้วยมาให้ค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะได้เอามาให้ค่ะ
อยู่บ้าน ค่ะ
น่าจะให้น้ององุ่นนะคะ เป็นคนเอามาให้ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ต้องพาเจ้าอ้วนนะคะ ไปเที่ยวที่โคราชค่ะ
ก็น่าจะกลับดึกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ น่าจะกลับมาถึงบ้านตอนดึกค่ะ
หนูก็เลิกเรียนดึกเหมือนกันนะคะเพราะเพราะว่าต้องไปรอพี่ๆที่การอาชีพด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เปื้อนวันที่สองนะคะ ตอนแรกก็กะว่าจะไม่อาบน้ำนะคะไม่อาบน้ำแล้วก็มารออาบน้ำพร้อมพี่หนุ่มเลยนะคะทีเดียวเลยนะคะจะได้ประหยัดน้ำด้วยนะคะ
สำหรับ ก็ก็มี เอฟ ซี บางท่านนะคะ คอมเมนต์มาว่าอยากให้คุณแม่น้ององุ่นนะคะ เป็นคนขัดงาให้พี่หนุ่ม
<laughs> ไม่ต้องหวังคุณแม่ค่ะคุณแม่กลัวช้างมากเลยนะคะ
ก็น่าจะเข้าไปขัดได้อยู่ค่ะ แต่ว่า
แล้วก็
คงจะนอนที่เดิมไม่ได้ค่ะ น่าจะนอนแบบข้างๆดินที่สูงๆหน่อย เพราะว่าวันนั้นพี่หนุ่มลุกยากค่ะ กว่าจะลุกได้ค่ะก็ใช้เวลานานค่ะ
แล้ว แล้วคุณแม่ก็กลัวช้างด้วยนะคะก่อนหนูจะพูดให้คุณแม่ ขี่คอพี่เป๊ปซี่ได้นะคะหนูต้องใช้เวลาพูดเป็นเดือนเลยนะคะไม่ใช่ว่าพูดวันสองวันหรือหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะเราต้องอ้อนคุณแม่ทุกเดือนเลยค่ะทุกวันนะคะจนกว่าคุณแม่จะใจอ่อน จนคุณแม่ใจอ่อนยอมขึ้นให้นะคะ
ค่ะ ก็ไม่ได้กลัวแต่พี่หนุ่มนะคะ ก็กลัวช้างงาทุกเชือกค่ะ
ค่ะช้างตัวเมียก็กลัวด้วยนะคะ
ไม่ตัวเมียไม่กลัวแต่ลินดา
<laughs>
<laughs>
แต่เมื่อก่อนคุณแม่กลัวนะคะตอนเด็กๆตอนที่หนูเด็กๆหนูจะชอบวิ่งเข้าไปหาคุณ พี่ลินดานะคะคุณแม่ก็จะไม่กล้าเข้าตามนะคะ
แม่ไม่กลัวแต่ลินดา
กลัว เมื่อก่อน
ไหนไปดูพี่หนุ่มร้องกินยังไง ร้องขอย่ายังไง ไปดูกันสิ
ตอนนี้กำลังมีของกินน่าจะไม่ร้องแล้วค่ะ
ไหนพี่หนุ่มร้องขอย่ายังไงพี่หนุ่ม ร้องขอย่ายังไงอ่ะนักขันเสียงเขาเป็นยังไง เสียงสวัสดีบ่
อ๋อแต่เขาแรงอ่ะเขา
อ๋อ
เอ๊ะตอนเจียงกลัวอู คือพออาตูกาเลย เอ้ยเพื่อนนุ่มกับเพื่อนฮอกกี้เลยนี่จะโน่เลย ว่าแต่กูก็มูดบล็อกบบก็มูดเต้บก็
นักขันเขานอนไหมคะพี่หนุ่มนอนไหม
นอนครับ นอน
ดูฮะเจียงมูนาโตกัน
นอนแต่ว่านอนดึกไหมคะ
นอนไม่ดึกเมื่อวานว่าจะโทรหาอยู่ประมาณ สี่สี่ทุ่มนี่เขานอนหมดแล้ว
วันนี้โทรหาได้ค่ะโทรหาไปเลยค่ะเดี๋ยวมาถ่ายค่ะ
เขานอนเขานอนเร็วอยู่เพราะว่าเราโยนโยนหญ้าให้เขากินใช่ไหม
ค่ะ
พอเขากินหญ้าหมดเขาก็พากันนอนเลย
แล้วแล้วนักขันให้พี่หนุ่มกลับบ้านนักขันไม่คิดถึงพี่หนุ่มเหรอคะ
คิดถึงก็ไปหาครับผม
แต่พี่หนุ่มอยู่นี่พี่หนุ่มร่าเริงมากเลยค่ะนักขัน พี่หนุ่มลิ้นสองแฉกนะคะแต่ว่าไม่เจ้าชู้นะคะ มีเมียนับไม่ถ้วนค่ะลูกหกเชือกเท่านั้นเองค่ะ
ไม่เจ้าชู้แต่เมียมีเมียนับไม่ถ้วนพูดยังไงครับโอ้
<laughs> ไม่เจ้าชู้ค่ะเมียนับไม่ถ้วน
ไม่เจ้าชู้แต่มีเมียนับไม่ถ้วนเนาะโอ้
ลูกก็แค่หกเชือกเองค่ะ จ้า
วันนี้นะคะก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมด้วยนะคะ ก็จะมีคอนเทนต์ตอนนี้ก็คิดคอนเทนต์ออกแล้วนะคะ ก็รอติดตามดูนะคะว่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะ
ว่าเป็น
ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ